สวนผักอารมณ์ดีมาต่อ อี พี สองกันจ้ะ แล้วมันจะดียังไง มันจะดีด้วยพลังงานดีๆที่เราส่งออกไปกับพืชผัก ให้ดินให้พืชพันธุ์ธัญญาหาร อาหารที่เราส่งออกทำให้คนที่เขาได้กินพืชผักที่มาจากสวนผักอารมณ์ดีของเราเนี่ยเนาะจ้ะ เป็นการมอบพลังงานที่ดีๆ ความรู้สึกที่ได้จากผักที่อารมณ์ดี สารอาหารก็จะดี คนปลูกตั้งใจปลูกตั้งแต่รดน้ำพรวนดิน อวยพรแต่สิ่งดีงามลงในพืชผัก ในสวนที่อารมณ์ดีทำให้สารอาหารที่ดี คนกินก็จะอารมณ์ดี ผลลัพธ์ในชีวิตของคนกินพืชพันธุ์ธัญญาหาร ของคนกินก็ดีตามใจคนกินนั่นแหละจ้ะ สิ่งดีๆกันก็ตามมาผิดกับที่สวนผักที่เจ้าของสวนอารมณ์ไม่ดีเนาะ สวนผักก็จะอารมณ์ไม่ดีตาม บ่นว่าคนฟังคนกินก็ได้พลังงานไม่ดี ทุกอย่างส่งออกด้วยพลังความรู้สึกที่ส่งกันถึงกันได้ด้วยจ้ะ มันจะสะท้อนกลับไปกลับมา เพราะสวนผักอารมณ์ดีเขาส่งผลดีๆให้ชีวิตก็จะดีตามมา ผลลัพธ์ต่างๆในชีวิตที่สัมผัสทุกสิ่งก็ตามใจคนส่งคนรับ พืชผักทุกอย่างสะท้อนต่อกัน ใช้ชีวิตกันดำเนินชีวิตเด้อจ้ะ เพราะว่าอารมณ์เป็นส่วนประกอบสำคัญของทุกอย่างในชีวิตเรา